สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้รายการเที่ยวกับอ้อนะครับ ก็จะพามาที่กอเซโล
ผมพระราม2กทม
โอเคครับผม
ได้ไงอาจารย์น้อยก็บอกว่าผมไม่เอา
แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับพี่
อาจารย์น้อยสแกงามครับ
โอ้
ครับ
เผื่อ FC ถามนะครับครับ
ครับ
มังกรบุรพาครับนำทีมเองเลย
สวัสดีครับ
เพื่อนๆชาวเที่ยวกับอ้อนะครับแนะนำตัวหนะครับพี่
ชาเขาชะเมาครับ
โอ้โหเยี่ยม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  เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ ตอนนี้เวลา5:30นะครับ ออกจากแม่สอดมา 10 โมงแล้วนะครับมาถึงกอเซโลประมาณ5:30นะครับ ใช้รถเอนดูโรทุกคันเลยนะครับจำนวน 9 คัน
ขอรูปนี้สักรูปเถอะ รูปนี้ขอสักรูปนึง
ครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ พัทยา
โตพัทยาครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะครับ น้องๆจากพัทยานะครับ
เรียกเขาหน่อยดิ ต่อไวไฟอยู่
แล้วผมคันนี้ CRF 300L กินเลยพี่กินเลยทำแล้ว
ก่อนก็ไปก็ถึงเนี้ยกิน พ่อครัวทำเสร็จ ต้องมีคนกินนะ
ใช่
ต้องมีคนกินต้องถาม
ใช่ใช่ไม่งั้น
ข้าว
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทำให้กินนะ
ข้าวข้าว
กินข้าวเด้อ อ๋อ
อ๋อใช่ครับ
เออ
มีไข่ไหมอ่ะ
หลังจากได้ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขอตัวเข้านอน วันนี้ก็ขับรถมาเหนื่อยกันทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าที่กอเซโลนะครับ กอเซโลในวันที่หมอกจาง มาช่วงที่ไม่มีหมอกนะครับ
ครับ
ไม่มีหมอกเลยเนี่ย
มีแต่น้อยหน่อย
กอเซโลในวันที่หมอกจางนะครับ
มีแต่น้อยหน่อย
มาช่วงที่มันที่เขาไม่มากันแล้วเนาะ
อากาศดีมาก
ช่วงที่เขามาแล้วก็ไม่มา ช่วงที่เขาไม่มาแล้วก็มา
เรามาเหมาม่อน
ครับ
อากาศดีมาก อากาศดีอากาศดี
มอนเดียวดายแต่ก็ยังเย็นอยู่นะครับ อากาศยังเย็นอยู่
มุมนู้นมุมนู้นมุมนู้น
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่ถือว่าคุ้มไหม
โอ้นอนหลับสบายคุ้ม
เมื่อวานก็ขับรถมา 67 กิโลแล้วถือว่าคุ้มเนาะ
run free run มาไกลคุ้มคุ้ม
ครับ เอ๊ะไม่ใช่ดิ บวกอีกตั้ง 40กิโลนะเข้ามาเนี่ย
40 ก็100 turn ดิ
เป็น100 turn นะเมื่อวาน
เมื่อวาน free run มา100กว่าโลคุ้ม
คุยได้ละคุยได้ละ100กว่าโลนะครับ
ใหญ่รุ่นใหญ่ คือมาเล่นรุ่นใหญ่กูก่อนเลย
วันนี้ก็ free run กลับ ไม่สอดนะครับ
อ๋อมันจะขึ้นมาเอง
ครับ มันจะเป็นครีม่าขึ้นมาเลยเนี่ย ดริปกาแฟที่ดอยกอเซโลนะครับ เช้านี้กับกาแฟสด หลังจากที่พวกเราได้ดื่มกาแฟสดยามเช้าที่ดอยกอเซโลกันแล้วนะครับ ก็จะเตรียมตัวเก็บสัมภาระเพื่อเดินทางออกไปยังอุทยานแห่งชาติสารวินนะครับ วันนี้เราจะไปที่โรงพักท่าตาฝั่ง โดยจะใช้เส้นทางป่าเลาะลำห้วย ยังไงก็คอยติดตามรับชมใน EP ต่อไปนะครับ